สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณมารีค่ะ
ครูยุ้ยค่ะ
อ้าว
วันนี้เรามากิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาอ่าออกอ่าทบทวนเพลงยีราฟกันนะคะเด็กๆลืมหรือยังเอ่ยอ่าเดี๋ยวเรามาทบทวนกันนิดนึงนะ
ทบทวน ค่ะ อ่าบอกใบ้บอกใบ้อ่า
ยีราฟตัวโยงสูงโปร่งมองเนียงเที่ยวบนเมียง ได้ยินเสียงใครมาตัดไม้ ยีราฟคอยจ้องและยืดคอลายยืดคอลาย ได้ยินคล้ายใครทำลายป่า เอ่ยวาจา พูดไป คุณครับอย่าตัดต้นไม้เลยครับ คุณครับอย่าตัดต้นไม้เลยครับ ได้โปรด ยีราฟตัวโยงสูงโปร่งมองเนียงเที่ยวบนเมียง ได้ยินเสียงใครมาตัดไม้ ยีราฟคอยจ้องและยืดคอลายยืดคอลาย ได้ยินคล้ายใครทำลายป่า เอ่ยวาจา พูดไป คุณครับอย่าตัดต้นไม้เลยครับ คุณครับอย่าตัดต้นไม้เลยครับ ได้โปรด
อ่า เรียบร้อย
ต้านรักป่าไม้ของเราเยอะๆนะคะ
อ่า
ประเทศไทย
ต่อไปเพลงอะไรดีคะคุณยุ้ย
อ่าวันนี้เรากิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ
ค่ะ
เพลงยีราฟนะคะเมื่อสักครู่
ค่ะ
เด็กๆทำได้ไหมคะ ลืมหรือยังเอ่
อ้าวบอกกำลังทำอยู่นะเนี่ย
ย อ่า เดี๋ยวเพลงต่อไปเราจะมาเคลื่อนไหวอ่าตาม เสียง
<laughs> ชมริน
อ่าแทมเบอรีนค่ะอ่า
<laughs> มาแล้วค่ะ อ่าคุณยุ้ย
อ่า
อ่า
ขอบคุณค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องหน่วย
ค่ะ
อ่า หน่วยปฐมนิเทศเรื่อง
การอยู่รวมกัน
การ การอยู่ร่วมกันนะคะอ่า
ค่ะ อ่าไม่ใช่
วันนี้เราจะมาร้องเพลงเรื่องอะไรดีคะ
เอากันอยู่รวมกัน เดี๋ยวเด็กจะลืมนะ
ค่ะ
ทักทายกันก่อนไหม
อ๋ออ่ะสวัสดีกันก่อนนะคะ
<laughs> อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดี
อ่า สวัสดีคุณครูที่รัก หนูจะตั้งใจอ่านเขียน ยามเช้าเรามาโรงเรียน ยามเช้าเรามาโรงเรียน หนูจะภาคเพียรขยันเรียนเอ่ย หนูจะภาคเพียรขยันเรียนเอ่ย สวัสดีคุณครูที่รัก หนูจะตั้งใจอ่านเขียน ยามเช้าเรามาโรงเรียน ยามเช้าเรามาโรงเรียน หนูจะภาคเพียรขยันเรียนเอ่ย หนูจะภาคเพียรขยันเรียนเอ่ย
อ่า clap your hand เก่งมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า เพลงต่อไป
เพลงไปเอาเพลงอะไรให้เด็กๆ อยากมาโรงเรียนจังเลย
อยากมาโรงเรียนเหรอคะ
<laughs> ค่ะ
อ่ะหากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
หากว่าเรา
หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ที่ได้ทุกสิ่งมัวต้องวิ่งอะไรกันเราจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ที่ได้ทั้งสิ่ง
มัวบ่วิ่งอะไรกันเราจงตบมือพัน เอาหัวเราะมั้งไหม
อ่าหัวเราะนะคะ
อ่า
ฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าเลยนะ
อ่าเด็กๆหัวเราะได้ไหมลูก
อ่า
หากพวกเรากำลังสบายจงหัวเราะพลัน
ฮ่าฮ่า
หากพวกเรากำลังสบายจงหัวเราะพลัน
ฮ่าฮ่า
หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์
หมดเรื่องทุกข์ได้ได้ทั้งสิ่งมัวบ่วิ่งอะไรกันเรา
หัวก็วิ่งอะไรกันเราจงหัวเราะพลัน
ฮ่าฮ่า
อ่า
อ่า
เก่งมากค่ะ
อ่ามีความสุขมีความสุขอ่านะ
อ่าเพลงต่อไปอะไรดีคะ
เอาอีกเพลงหนึ่งเอา เอาเพลงระบำกอไก่คุณครูยุ้ย
เอาดีค่ะเข้าเรื่องพอดีเลยค่ะครูก็ดีกำลังนึกอยู่ดีใจตรงกัน
ใช่ ใช่ เพราะเราจะ เพราะเราจะวันนี้จะมาวิธียังไม่บอกยังไม่บอกยังไม่บอกเอ้า
อย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกค่ะอุบไว้ก่อนอ่ะเอาเพลงระบำกอไก่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวครูยุ้ยทำให้ดูครูก็ดีเคาะนะคะ
อ่า กอไก่ก่อนนะ นะ พอดีเคาะ
เด็กๆระบำแบบนี้นะคะลูก
อ่า รำระบำเลยนะ
อ่าทำตามคุณครูนะคะ
หนึ่งสองสามอ่ะรำระบำกอไก่
ระบำ
ขอไข่ใส่เอวไปมา ตื่นแล้วแก้วตา ตื่นแล้วนะแก้วตาพอถึงศาลานั่งลงนั่งลงพอถึงศาลานั่งลงนั่งลง
พอถึงศาลา พอถึง
กอไก่เอาไว้ที่
แก้ม
ปอปลาเอาไว้ที่ปาก ตอเต่าเอาไว้ที่ตาแล้วเอามอมาไว้ที่จมูกลอลิงเอาไว้ที่ไหล่ ขอไข่เอาไว้ที่แขนแล้วเอาพ่อแม่ไว้ในดวงใจ เอาพ่อแม่ไว้ในดวงใจ
ชูมือค่ะ
ลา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 
ลา
ลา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 
โอ้โห
อันนี้ อยากจะรู้ว่าเด็กๆยังไม่เห็นเลยนะว่ากอไก่อะไรทำยังไงอะไร
อ่าวันนี้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ของเรานะคะ ต่อจากกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ เราจะมาสอนเด็กๆอ่าอ่าครูก็เลยบอกว่าอย่า
พี่บอกบอก top secret เป็นความลับ
เอาปิดเป็นความลับก่อน
ความลับก่อน
ถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเล
ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูปรีค่ะ
คุณยุ้ยค่ะ
อ่า
เจอกันอีกแล้วนะคะกิจกรรมเสริมประสบการณ์วันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรานำเสนอ
พยัญชนะไทย
อ่า
มันมี สี่สิบสี่ ตัว
แต่ว่า
ค่ะ
วันนี้เรานำมาแค่ห้าตัวนะคะ ให้เด็กๆได้
ให้เด็ก
ได้ได้เรียนรู้นะคะ
ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะไม่บอกหมดทั้ง สี่สิบสี่ ตัวนะ เราจะแบบบอกเป็นตัวตัวๆไปใช่ไหมคุณยุ้ยอ่าตัวแรกเลยเด็กๆอยากรู้ตัวอะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ
เด็กๆต้องจำได้เลยนะ
อ่า
อ่าหนึ่งสองสาม
อ่า
อ่า
ร้องเอเอเอ
อ่าตื่นแต่เช้าเลย
อ่า
อ่ากอไก่
กอ ไก่
กอไก่ เราก็จะบอกกับเด็กๆเนาะใช่ไหมคุณยุ้ย
ใช่ค่ะ
แม่กอไก่เด็กๆจำแม่นเลยนี่ค่ะ นี่ตัวไก่นี่ปากไก่
ใช่ค่ะ
นี่หัวไก่ต้องลากลงมานะกอไก่
กอไก่
กอไก่ค่ะ อืมตัวต่อไปแล้วคะคุณยุ้ย
อ่ะตัวต่อไปนะคะ เด็กๆต้องไม่รู้แน่เลยอ่านะคะหนึ่งสองสาม
อ่ะ อันแน่
อ่าขอไข่
ขอไข่
อ่าขอไข่นะคะ
อ่าขอไข่แล้วตัวที่สองเด็กๆจำไว้นะเนี่ยเราเราจะไม่สอนหมดนะคะ เราจะสอนแค่กี่ตัวตีสักห้าตัวนะคะแล้วเด็กสามารถเขียนและจำได้
ค่ะ
แล้วเราจะเพิ่มไปทีละห้านะคะ
ค่ะ
ต่อไปอะไรดีคุณยุ้ย
เอาตัวง่ายๆอะค่ะครูปรีที่เลื้อยเลื้อยๆก็ได้ค่ะ
อ่า อ่ะเรื่อยๆนะเรื่อยๆนะ
ตัวอะไรเอ่ยที่เลื้อยเลื้อยๆอะ
เห็นไหมคะ งองูหูงู เลยเหมือนงูจริงๆเลยไหมหัวงูเห็นไหมตัวงูหางงูโอ้โหงองูนี่เด็กชอบ
งู อ่า อ่างองูนะคะ
งองูค่ะจำแม่นเลยนะเห็นไหมอ่า
เอาตัวต่อไป
เอาอะไรดีคะพี่ยุ้ย
อ่า เอาสีเขียวๆอยู่บนต้นไม้อะค่ะ
สีเขียวๆอยู่บนต้นไม้บอใบไม้
<laughs>
<laughs> อ่าจำง่ายๆเลยนะ
อ่า
บอใบไม้เห็นไหมคะลูกบอใบไม้นี่นะ
อ่า
บอใบไม้ อึ๊บอ่า เอาอีกไหม
เอาอีกสักตัวได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เอ่อ
เอาตัวอะไรคะ
เอาเอาตัวอะไรดีคะว่ายอยู่ในน้ำอะค่ะตัวอะไรที่ว่ายอยู่ในน้ำ
โอ้ ใช่ใช่ใช่ตัวจะคล้ายๆกันนะคะคุณยุ้ยเราต้องเอามาคู่กันเลยเด็กๆจะได้จำได้นะคะ
ค่ะ
ปอปลา
เออปอปลา
เมื่อกี้บอใบไม้ นี่ปอปลาเห็นไหมคะปอปลามีหางยาวเห็นไหมคะ
อ่าบอใบไม้บอใบไม้หางสั้นนะลูก
อ่านะเห็นไหมปอปลาหางยาวตัวคล้ายๆกันนะตัวคล้ายๆกันมีแค่ปอปลามันต้องมีหางไงปลามีหางเห็นไหมลูกนะเห็นไหมเหมือนกันเนาะ
อ่าค่ะ บอใบไม้หางสั้นนะลูกอ่าเด็กๆสังเกตแค่นี้นะคะ
ใช่ เห็นไหม คล้ายๆกันอ่าเด็กๆจะไม่สับสนนะแน่แค่นี้ เอาแค่นี้พอนะพี่ยุ้ยเนาะ
อ่า เอาแค่นี้พอนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งกอไก่
ค่ะ อ่า กอไก่
ขอ
ที่ปาก
ไข่
อ่าขอไข่
งอง
งองู
ู ปอปลา
ปอปลา
บอใบไม้
บอใบไม้ปอปลามีหางยาว
อ่า วันนี้เรามาให้เด็กๆดูพยัญชนะนะคะทั้งหมดมีห้าตัว
ค่ะ เอาห้าตัวก่อนไม่นะ
นะคะ อ่า แล้วเราสามารถทำมาเป็นเกมการศึกษาได้ไหมคะครูบาลี
แล้ว ได้ค่ะ
จับคู่
จับคู่ค่ะ
อ่าจับคู่ภาพและพยัญชนะนะคะ
พยัญชนะอ้าวนี่กอไก่ปากแหลม
เอ๊ะครูบาลีถือ ถือตัวอะไรอยู่คะ
กอไก่ปากแหลมค่ะคุณยุ้ย
อ่า คุณยุ้ยถือรูปไก่ค่ะอ่า
ได้ อ้าวกอไก่
อันนี้จะเป็นเกมการศึกษานะคะจับคู่ภาพ
จับคู่กันเด็กจะจำได้มั่นมั่นมั่นเลย
กับรูปอ่าพยัญชนะนะคะ
ค่ะ
อ่าตัวต่อไป
ต่อไป นี่ก็เลยกัน
คุณยุ้ยตัวนี้ค่ะครูปรี
เอา ขอไข่เดี๋ยวปรีดูก่อน
อ่า ครูปรีหารูปภาพ
นี่
รูปไข่ให้คุณครูหน่อยค่ะ
<laughs> นี่ขอไข่
อ่า
นะ
ขอไข่
ขอไข่นะ
จับคู่กันนะคะแบบนี้นะคะ
จับคู่กันได้จำแม่นเลย
อ่า ตัวต่อไป
เอาอะไรดีคุณยุ้ย
อะไรดีคะ
เอาอีกปรีเอานี้เอาพยัญชนะมาอ่ะ
อ่ะคุณยุ้ยอันนี้คุณยุ้ยอันนี้
หนึ่งสองสามปิ้วอ้าว
อ่า
ถ้าปรีเอาตัวเนี้ยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นปอปลาหางยาวค่ะ
อืม อ๋อมันหางยาวนั้นเด็กๆต้องสังเกตให้ดีนะคะเนี่ยนะแต่ไม่นะปอปลามีหางนะคะบอใบไม้นี่ไม่มีหางยาวแบบแค่นี้พอ
ใช่ค่ะ อ่าจับคู่ภาพกับพยัญชนะนะคะ
อ่า
อ่า เกมการศึกษานะคะง่ายๆไม่ยากเลย
เนี่ย นี่นะแล้วเด็กๆก็จะได้เล่นนะคะที่โรงเรียนเราเนี่ยมีไว้เป็นถาบเลยเห็นไหม นะแล้วก็ยังมีเป็น
เด็กๆก็จะได้ทบทวนด้วยทบทวนพยัญชนะด้วยนะคะ
อ่า ทำได้ทบทวนเนี่ยค่ะ ค่ะ
ได้รู้จักรูปภาพพยัญชนะด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็เด็กๆนะครูยุ้ยมีตัวนั้นเด็กๆจะชอบมากเลย
ตัวอะไรคะครูบาลี
เดี๋ยวคราวต่อไปจะเสนอ ตัวนี้น่ากลัวนะแต่ใจดีก็ใจดีนะดุก็ดุ <laughs> นี่ค่ะเด็กๆชอบอ่ะ
ตัวอะไรคะ
ยอยักษ์
อุ้ย ยอยักษ์
อุ้ยทำไมไม่น่าเชื่อเลยพอพอเจอตัวนี้นะจำได้เลยเหมือนกอไก่เลยค่ะเพราะว่า
อ่า
ยอยักษ์มีเขี้ยวเห็นไหมในหน้านี่นะตายักษ์นี่มีเขี้ยวนี่เขี้ยวยักษ์อุ้ยหน้ามันดุมากเลยนะยอยักษ์นี่เด็กชอบจำแม่นเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
<laughs> อ่า นี่คะให้เด็กได้อ่านได้ทบทวนนะคะเอาห้าตัวพอนะคุณยุ้ย
ค่ะเด็กๆได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับกิจกรรมเสริมประสบการณ์คะครูปรี ได้เรียนรู้พยัญชนะใช่ไหมคะ
คะ ค่ะ ค่ะ
การจับคู่ใช่ไหมคะครูปรี
จับคู่ จะใช่ค่ะ
เด็กๆเขาจะจำจากภาพก่อนนะคะผู้ปกครองเขาจะเห็นภาพข้างล่างเนี่ยนะคะ
ค่ะ อ่าอ่า อ่า
อ่าเห็นภาพแล้วเขาจะรู้ว่า เอ๊ะ อันนี้มันต้องเป็นกอไก่นะ
ค่ะ
เรียนรู้จากภาพก่อนแล้วก็เป็นพยัญชนะนะคะ
อ่า อ่า
อ่าสำหรับวันนี้กิจกรรมของเราจบแล้วนะคะ
ค่ะ อ่าจบแล้ว
เดี๋ยวสัปดาห์ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเอ่อเรียนรู้เกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเรา
เอาอะไรดี
เอาอะไรดีคะ
นี่ไหม เดี๋ยวสัปเดี๋ยวต่อไปเราจะนี่เลยนะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาค่ะ
English English <laughs> เราใช้อะไรนะอะไรนะคะ
อ่ะ อ่า ออกเสียงโฟนิกค่ะอ่า
ออกเสียง phonics
ออกเสียงโฟนิกให้ถูกต้องนะคะ
ค่ะต่อไปนะคะสัปดาห์ต่อไปนะเตรียมตัวนะเด็กๆสนุกมากเลยค่ะ
อ่า สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเจอกันค่ะ